ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการใช้กราฟิกของ Facebook นะครับเพื่อที่จะไปเป็น lower third แบบนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้คือฟังก์ชันของ Facebook นะครับเพื่อที่จะเราจะได้เอาตัวเนี้ยมาเพื่อที่จะแบบสมมุติว่ามีคนเข้ามาคุยกับเรานะครับเสร็จแล้วเราจะเอาคอมเมนต์เนี่ยดึงขึ้นไปบนวิดีโอ OBS ของเราอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เราก็จะมาทำแบบนี้อย่างนี้ง่ายๆ 5 นาที ไปเลยทีนี้แบบนี้ทำยังไงนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเราก็จะเรียกว่า lower third นะครับ lower third หมายความว่าเป็นแอนิเมชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์ดึงคอมเมนต์ขึ้นมาการที่จะเพิ่มหัวข้อเป็น title แอปพลิเคชันต่างๆอย่างเงี้ยของ Facebook ตอนนี้กราฟิกมันจะขึ้นอัตโนมัติอย่างเช่นตัวนี้ไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะขึ้นหรือเปล่านะเอาด้านบนเอาด้านบนเอาด้านบนดีกว่าเอาสมมุติว่าผมจะเอาคอมเมนต์นี้ขึ้นนะครับอย่างเช่นสวัสดีครับอาจารย์พอเรา publish to graphic มันก็จะขึ้นมาอัตโนมัติอย่างเช่นตัวนี้มันไม่เห็นนะเพราะว่าเราไม่ได้กด play สมมุติว่าเรากด play ดูครับอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมมันก็จะดีดขึ้นมาแบบนี้สมมติว่าผมจะเอาข้อความที่2สมมติว่าคนที่2บอกว่าหาคอนเทนต์อะไรทำร่วมกันดีไหมผมก็จะทำแบบนี้1 2 3มาแล้วเห็นไหมคอมเมนต์ที่3ถ้าสมมุติว่ามันไม่เป็นแอนิเมชันแบบปั๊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 บเราสามารถที่จะไปปิดตรงนี้ก่อนได้นะครับกราฟิกนี่ตรงนี้คือกราฟิกอันนี้คือกราฟิกตัวกราฟิกจะเป็นตัวสั่งงานและตัวปิดนะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยเราเลิกเผยแพร่ก่อนมันก็จะเป็นวาร์ปปิดมาแบบนี้แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเพิ่มเข้าไปในคิวเราสามารถที่จะกดเผยแพร่อีกรอบหนึ่งก็ได้อย่างเช่นว่าเฮ้ยเมื่อกี้คนนั้นมีคำถามบอกว่ายังไงนะเห็นไหมครับมันก็จะเป็นแอนิเมชันที่แบบว่าวืบเข้ามาเพื่อที่จะให้เราทราบถึงว่าเรากำลังคุยกับคนดูคนนี้อยู่อะไรประมาณนี้นะครับอย่างทีนี้มันทำยังไงเริ่มต้นแบบไหนเราก็มาเริ่มต้นที่ในฟังก์ชันที่มันเป็นการถ่ายทอดสดหรือเป็นไลฟ์นะครับก็จะเป็น Live Producer ในหน้าเพจ Live Producer นะครับหน้าเพจ Live Producer เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่า stream dashboard นะครับประสิทธิภาพการ stream กราฟิกการทำวิดีโอโพลคำถาม ความช่วยเหลือและรายงานต่างๆนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเจาะมุ่งที่ไปกราฟิก อย่างเดียวเลย กราฟิกคือตัวนี้ ผมเอาตัวนี้ออกก่อนออกให้หมด ผมเอาออกให้หมดก่อนที่มันจะมีแบบนี้เราก็ต้องสร้างตัวนี้ให้มันก่อน นะครับ ทีนี้ เราอยู่ที่หน้า Facebook slash live แล้วก็ Producer นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาที่คำว่า graphic แล้วเราให้เรากดเข้าไปที่กราฟิก นะครับ มันก็จะขึ้นอยู่หน้าต่างอย่างนี้ มันบอกว่าคิวความคิดเห็น แล้วก็เผยแพร่ข้อความจากความคิดเห็นทางแถบด้านบนด้านข้างที่ไอคอนที่มันเป็นสามเหลี่ยมจุดจุดจุดเอ้ยสามจุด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 อย่างนี้คือเอาตอนนี้มันไม่เห็นเนาะแต่ถ้าเราเอาเมาส์ไปติ๊กเมื่อไหร่นะครับ มันจะโชว์ว่า สามจุดขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็จะมาสร้างกราฟิกกันว่าตัวนี้เราก็กดที่ไปสร้างกราฟิก เราอยากได้กราฟิกแบบไหน มันจะมี intro bug logo ticker lower third custom image เป็นต้น อย่างเช่นพวกนี้มันก็จะใช้ ในการที่จะเอานำเสนอคนละแบบ แต่ผมชอบใช้ lower third กับ intro จะค่อนข้างที่จะใช้บ่อยนะครับ เรามาดูการที่เราจะทำ lower third กันก่อน อย่างเช่น lower third เราจะบอกว่า title ด้านล่างอ่ะที่เราอยากจะให้โชว์วันนี้ก็คือ การสมมุติการทำ lower third นะครับ subtitle มีไหม ถ้าอยากเป็น subtitle มันก็จะเป็นแบบคัที่บอกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การ stream live by page เพจอะไรอ่ะ สมมติ OBS Advisory อันนี้คือเป็นเรื่องและ title นะครับทีนี้เราก็บันทึก ทีนี้เป็นบันทึกแล้วมันก็จะไปอยู่ด้านหน้าที่เป็นคำว่าเป็นกราฟิก เสร็จแล้วเราอยากจะให้มันโชว์นะครับ ลองให้มันโชว์ เราก็จะได้ title มาแล้ว เห็นไหมครับ อันนี้คือ title lower third นะครับ แต่มันจะมีอยู่ 2 รูปแบบ นี่เห็นไหม การทำแต่ว่ามันไปทับที่ lower third เราก็ไปแก้ไขมัน เว้นวรรคไป เห็นไหมครับ นี่เราก็ได้วิธีแก้ไขบอกว่าที่อักษรทับกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่เราก็จะได้ หัวข้อในการเป็นแอนิเมชันในการไลฟ์ของเราเสร็จเรียบร้อย 1 ตัวผ่านไปนะครับ อย่างตัวที่ 2 ก็จะเป็น กราฟิกที่มันเขาเรียกว่า intro แล้วกัน intro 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 มันก็จะเหมือนกันเลย intro ก็จะเหมือนกัน อย่างเช่น Facebook นะ Facebook Live ลอง episode name บันทึก ทีนี้มันยังไม่ได้เผยแพร่นะ ตัวนี้มันยังถูกเผยแพร่อยู่ เราเลิกเผยแพร่อันแรกไปก่อน เราลองกดที่คำว่าเผยแพร่ดูครับ เห็นไหม ตัวเนี้ย มันจะเต็มจอ มันจะเต็มจอ เสร็จแล้วเราอ่ะ จะไม่รู้หรอกว่าไอ้ข้างหลังจอนั้นคืออะไร ก็คือว่าเป็น intro ในการเข้ารายการนั่นเอง นะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ย ถ้าอยากจะรู้วิธีเอาไปติดตั้ง ทำแบบไหนใช่ไหม สมมุติเราได้กราฟิกที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ2ตัว อ้าวผมเอาอีก1ตัวก็คือเป็นคอมเมนต์ดีกว่า จะได้ทำทีเดียวก็คือคอมเมนต์ผมจะเอาคอมเมนต์ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมจะเอาไปทำเป็นการดึงคอมเมนต์เข้ามาอ่าน เพื่อที่จะพูดคุยกับคนดูเรา เราติ๊ก ที่นี่แล้วกดที่คำว่า publish to graphic มันก็จะขึ้นความเห็นตรงนี้ นะครับ แต่ว่ามันยังไม่โชว์นะ ลองปิด มันจะมาขึ้นโชว์ด้านหลัง หมายความว่า ไอ้ layer intro นั่นน่ะ มันจะอยู่ด้านหน้าสุด นะครับ เพื่อที่จะก่อนที่จะเข้ารายการของเรา แล้วการติดตั้งทำอย่างไร เดี๋ยวไปดูตรงนี้ อันนี้เลือกเผยแพร่ก่อนเนาะ ทีนี้พอเราทำเสร็จสรรพเรียบร้อยว่ามี intro lower third หรือว่าเป็นคอมเมนต์ ดึงคอมเมนต์เข้าไปพูดคุยกับคนดูของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ copy ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าคัดลอก เสร็จแล้วคัดลอกเดี๋ยวเราก็จะมาที่หน้าจอของผมอันแรก นะครับ อย่างเช่นตัวนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะมาที่หน้าจอ อันนี้คือหน้าจอที่ผมกำลังไลฟ์อยู่ณอีกจุดจุดหนึ่งก็คือ เอกเกมมิ่งผมไลฟ์ไป 4 เพจเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของ ดูตัวตรงนี้นะ ดูตรงนี้นะ เป็นหน้าจอของ OBS นะครับ อันนี้คือผมดูอยู่นะครับ อันนี้หน้าจอของ OBS นะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาที่ตัวนี้ก่อนนะครับ มาหน้านี้ก็คือว่าหน้าที่มันเป็น Live Producer ของเรา เรามาคัดลอก เมื่อกี้เราคัดลอกมาแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็มาที่หน้า OBS นะครับ มาหน้า OBS เสร็จทีนึง แล้วเราก็จะมาเจอตัวที่ มันเป็นซอสคำว่าซอสเดี๋ยวผมดึงซอสออกมาให้ จะให้ได้เห็นชัดๆนะครับ ตัวซอสของผมเนี่ย มันต้องกดบวก เสร็จแล้วเรากดที่คำว่า browser นะครับ browser ตัวนี้เราตั้งชื่อบอกว่าเป็น lower แล้วแต่ใครจะตั้งยังไงนะครับ เป็น lower third th I d เป็น lower third lower third Facebook เดี๋ยวจะจำผิด เพราะว่าผมมี lower หลายอันFacebook โอ เค เสร็จแล้วตัวนี้ที่เราก๊อปมาเราก็มา Ctrl V ได้เลย หน้าต่างของเราต้องการที่ความละเอียด ที่มันเป็น 1920คูณ1080 คือ 1080p นั่นเอง เต็มจอ เห็นไหมครับ ขอบจอแดงขึ้นก็คือไม่เจออะไร ไม่เจอแน่นอน ตัวนี้ผมดึงจากตัวเพจที่เราไลฟ์สดอยู่ปกติ เพื่อที่จะเอา lower third มาขึ้นด้านบน เก็บซอสก่อน ทีนี้ผมจะเปิดทำการเผยแพร่แล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นตัว lower third title นะครับสำหรับ การเผยแพร่ลองดู 1 2เห็นไหมครับ มันขึ้นแล้วการทำ lower third stream live by OBS Advisory อย่างที่เราทำในเบื้องต้นนะครับ ตรงนี้คือหน้า Live Producer อย่าลืมนะครับ เราต้องไปทำที่หน้า Live Producer อย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเอา ซอสนั่นน่ะที่มันเป็น browser เอามาติด ที่หน้าจอตรงนี้ที่มันเป็นหน่วยของซอสนะครับ ตามทันไหมครับ ไม่งงนะ <laughs> โอเค เสร็จแล้วตัวนี้เราก็จะได้คำว่า title สำหรับ lower third เรียบร้อยว่าข้อมูลตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือฉันกำลังอธิบายอะไรอยู่อะไรประมาณนี้ นะครับ อย่างเช่นตัว intro เห็นตัว intro ไหมครับ สมมุติเราเผยแพร่กดเผยแพร่เสร็จปุ๊บ อันนี้คือ intro มันจะเต็มจอเลยเหมือนกับว่าการที่เราจะเริ่มเข้ารายการ การจะเริ่มเข้ารายการ ฉันจะเปิด intro เปิดเพลงคลอคลอไว้โดยที่แบบว่ามีดนตรี อะไรประมาณนี้เพื่อที่จะแบบว่า รอที่แบบว่า เอ้ย ฉันกำลังจะเริ่มแล้วนะ ภายในอีก1นาที ฉันจะเริ่มไลฟ์สดแล้วนะ อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราเปิดเลิกเผยแพร่ปุ๊บ มันก็จะ ไม่ออก นะ นี่คือคำว่า intro กับ lower third จะต่างกัน นะครับ เสร็จแล้วเรามาดูที่ Facebook ที่มันเป็น คิวความคิดเห็น ลองกดที่คำว่าเผยแพร่ นี่เราสามารถดึงคอมเมนต์ของคนที่จะมาคุยกับเรา สมมุติว่ามีเราถามแบบนี้นะครับ เราก็จะเจอว่าเฮ้ยคนนี้มีคำถามให้เรานะ แต่ว่าเราจะ คุยบนหน้าจอเนี่ย ฉันจะเอาแบบนี้นะไปขึ้นจออะไรอย่างนี้ นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้เราก็จะทำการ ปิด มัน มันก็จะหายไป เสร็จแล้วตัวนี้ก็คือ lower third for Facebook graphic นั่นเอง นะครับ ตัวนี้ก็สำหรับคนที่ อยากจะโชว์ว่าวันหัวข้อวันนี้คืออะไรก็คือเป็น lower third ปกติ แล้วก็คิวความคิดเห็นก็คือว่าสามารถที่จะเอาไปคุยกับคนดูเราได้นะครับ ว่าคนดูถามแบบข้อความเนี้ยก็ขึ้นจอบอกว่าข้อความนี้นะเพื่อที่จะปักหมุดมันเป็นโพสต์ปักหมุดเมื่อก่อนนั่นแหละ แต่ว่าทีนี้ Facebook เขาทำเป็นกราฟิกมาให้เราที่จะแบบว่าคุยกับคนที่เขาถามเราได้ง่ายขึ้นแบบนี้เองนะครับสำหรับการทำ lower third นะครับ มีอะไรอีกไหมตอนนี้ก็คือมันก็มี lower third in lower third intro แล้วก็ comment นะครับ อย่างเช่นตัวโลโก้โลโก้นี้ก็จะไปเกี่ยวกับรูปภาพผมมีรูปภาพสมมุติว่าเราติ๊กที่โลโก้บัคดูเราลองอัปโหลดรูป ผมจะเอาอัปโหลดที่ผมมีเมื่อกี้ของ นี่เขาเรียกว่าโลโก้นะ สปอนเซอร์เราคอสรถมิวสิกวิดีโอบันทึก เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นไปที่บัคโลโก้คำว่าบัคโลโก้เสร็จแล้วเราลอง กดเผยแพร่ดู มันไปอยู่ที่มุมขวาแค่นี้เราก็ได้โลโก้ที่แบบว่า สะดวกสบายวืบวับวืบวับติ๊กโลโก้ ปิดโลโก้ ติ๊กโลโก้ ปิดโลโก้แต่ตัวนี้เราสามารถทำได้โดยที่เราทำใน OBS ก็ได้นะครับผมเลยไม่แนะนำให้ไป ที่กราฟิกตัวนี้เพราะว่าเราทำคนเดียวมันก็อาจจะค่อนข้างที่จะยุ่งยากหน่อยว่าต้องไปกดตรงนี้ก็ไปกดตรงนี้แล้วค่อยกลับมาอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองเปิดโลโก้ปิดโลโก้เห็นไหมครับมันก็จะ fade out fade ออกจบนะครับทีนี้วิธีการเปลี่ยนตัวอักษรที่เราจะเผยแพร่สมมุติว่าเราเผยแพร่ตัวนี้เสร็จปุ๊บธีมเราเป็นสีเขียวสมมติธีมเราเป็นสีเขียวเราจะเปลี่ยนพวกเนี้ยเปลี่ยนกราฟิกเปลี่ยนยังไงนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปที่เลือกรูปแบบ เห็นไหมมี off off นี่คือแบบ standard ก็จะเป็นชื่อแล้วก็ตัวอักษรสีขาว แล้วก็อลูมิเนียมเป็นสีเทาขาว สีเขียวก็ไม่ชัดเจน สี blue น้ำเงินที่เราเลือกเมื่อกี้ก็จะเป็นชัดเจนขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็เป็นตัวสีชีส สวัสดีครับอาจารย์ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นขึ้นมาอีกหน่อยนึง สีดำนี่ก็สวยนะสีดำมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับสำหรับ pattern เพื่อที่จะเขาเรียกอะไรเข้ากันกับธีมเพจของเราอะไรประมาณนี้ของผมก็จะเป็นสีขาวเขียวเนาะเนี่ยทุกคนก็จะรู้ว่าผมเป็นธีมสีขาวเขียวอยู่แล้วผมก็จะใช้แต่พวกสีขาวเขียวสีขาวดำเขียวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะสวยเขียวอ่ะแต่ถ้าอยากเลือก standard ก็ off ก็ถือว่าสวยแต่เมื่อกี้สีน้ำเงินเห็นไหมก็จะเป็นธีมของ Facebook สี Facebook ไปเสร็จแล้วนะครับการเปลี่ยน template รูปสีและ lower third intro bug ของโลโก้แล้วก็คอมเมนต์นะครับในที่นี้เลยแล้วมีอะไรอีกบ้างเราไปดูที่ตัวนี้นะครับตัวนี้มีให้เราเรียกลองดูว่า full screen มันก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับเป็นชื่อ full screen นะครับก็สามารถที่จะแบบเต็มจอเขาเรียกว่าเต็มจอนะครับอย่างเช่นการทำให้มันเต็มจอก็คือเราผมลองมาทำแบบนี้ดู ไปที่เอาไปที่เดิม ไปที่ custom image แล้วเลือกอัปโหลดจะเอาภาพไหนลงนะครับ อย่างเช่นผมจะเอาภาพนี้ลงแล้วกัน สวัสดีปีใหม่เสร็จแล้วสวัสดีปีใหม่เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมาคือภาพเต็มนะเราลองก็ได้บันทึกก่อนก็ได้บันทึก ก็จะไปดูข้างบนว่า Custom Image ที่เป็น Full Screen Function พวกนี้มันอยู่ข้างบนแล้ว เราลองเผยแพร่ดู เต็มจอ แต่ภาพพวกนี้เราสามารถทำที่ OBS ได้นะครับ เราเลือกเผยแพร่ดู แล้วลองมาที่ Fill Crop Fill Crop หมายถึง ไม่เอา เขาเรียกว่าอะไรไม่เอาขอบที่มันเป็นสี น้ำเงินน้ำเงินแบบเมื่อกี้เห็นไหม อย่างเช่นตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้ที่เราทำตอนแรกเมื่อกี้เราไม่ได้ติ๊กที่ Fill Crop มันก็จะมี ขอบสีน้ำเงิน นะครับ เสร็จแล้วถ้าตัวนี้เราอยากเอา Full Screen โดยที่ไม่ Fill Crop มันก็จะเต็มจอ ทีนี้คือส่วนของกราฟิก มีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัว trigger ตัว trigger ทีนี้ผมก็ไม่เคยลองนะ เดี๋ยวเรามาลองด้วยกัน OBS Advisory ก็จะเป็น trigger ลองติ๊ก trigger ไป อ๋อ วิ่งเนียนๆเลยฮะ เป็นตัววิ่งด้านล่างแล้วแบบ เนียนๆเลย เป็นหัวข้อก็คือเมื่อกี้ OBS Advisory สอน ไลฟ์ สวยด้วย OBS เอาลองบันทึกดู แล้วก็เลิกเผยแพร่อันเก่าแล้วเผยแพร่อันใหม่ก่อน ไม่ขึ้น เอาไม่ใช่ไม่ใช่มันขึ้นอยู่อีกอันนึง OBS Advisory แต่ว่ามันไม่ขึ้นสอนร้ายนะ มันก็มีแค่นี้นี่ ก็คือเป็นวนลูปโดยปกติเป็นตัวอักษรเลื่อนวนลูปโดยปกติ นี่ไงมาแล้ว จะตามมาทีหลังงั้นเหรอ ก็มีได้นะ ก็จะเป็นสมมติรายงานข่าว การ รายงาน ผลผู้สอบได้ แต่ละ ระดับ แต่ละ ลองบันทึกดู แก้ไขแล้วก็บันทึกดู แล้วก็ลองปิดแล้วก็เผยแพร่ดูใหม่ มาไหม โอ้เป็นตัวอักษรรายงานมาเลยเชียว สอนไลฟ์ด้วย การเผยแพร่อะไรต่างๆมันก็จะเป็น ตัวอักษรที่วิ่งวิ่งวิ่งค่อนข้างเนียนนะผมว่าเนียนเนียน ตัวอักษรวิ่งด้านล่างเนี่ยเนียนกว่า OBS เนียนกว่าฟังก์ชัน filter scroll ของ OBS นะครับ เนียนกว่าเนียนกว่า ลองเลิกเผยแพร่ดู เห็นไหมทีนี้เราก็ได้กราฟิกและ ดูกราฟิกว่าอันนี้อันนี้อันนี้ครบแบบไหนอะไรยังไงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปตกแต่ง หน้าจอของ stream ของทุกคนได้ สวยมากวันนี้นะครับ ทีนี้ จบแล้วครับ สำหรับการทำ streamer lower third สำหรับการทำกราฟิก มีอะไรบ้างเมื่อกี้มี intro มี image มีโลโก้ แล้วก็มีตัวอักษรวิ่งของฟังก์ชันกราฟิกที่ Facebook เขาทำมาให้อัปเดตตัวใหม่มาให้ดังนั้นเราสามารถที่จะตกแต่งต่างๆได้ตามใจชอบสำหรับ lower third ที่เราจะขึ้น ได้ดั่งใจ สบายๆนะครับ อ๋อที่สำคัญมันเป็นการดึงคอมเมนต์เนี่ยดึงคอมเมนต์มาพูดคุยด้วยนะครับอย่างนี้ โอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เพิ่มความน่าสนใจของ stream เรานะครับก็ ยังไงก็อย่าลืม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่จะ เรียน นะครับก็เข้าไปกดติดตามได้ที่ เพจ Facebook OBS Advisory นะครับ ก็เข้าไปสอบถามรายละเอียดได้นะครับก็วันนี้ก็ขอบพระคุณในการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ คัด